สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องหลักของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาสูตรแบล็คเบอรี่นะคะ ซอสแบล็คเบอรี่มาฝากกันนะคะ ซึ่งวิธีทำแสนง่ายและส่วนประกอบมีน้อยนิดเดียวนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะคะสำหรับนะคะซอสแบล็คเบอรี่นะคะสำหรับคนทานคลีนโดยเฉพาะนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือแบล็คเบอรี่นะคะ แช่แข็งนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ สารแทนความหวานค่ะ เราไปตั้งไฟกันค่ะ ค่ะ เราจะตั้งไฟนะคะ จนเดือดนะคะ เราจะตั้งกันไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไม้พายคนนิดนึงนะคะ แบล็คเบอรี่ก็จะเป็นลูกอย่างนี้ เวลาเราทำกับซอสเราก็เอาไปราดนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวจนได้ความหนืดที่เราต้องการแล้วถึงจะใส่ในส่วนของเจลาตินกันค่ะ ค่ะ เราจะเห็นว่าซอสเป็นอย่างนี้ กันค่ะ ความหนืดนี่แอดมินขอแค่นี้พอนะคะ ค่ะ เราใส่เจลาตินลงไปค่ะ ค่อยๆโปรยไปลงไปนะ แล้วคนค่ะ เดี๋ยวเรายกลงกันนะคะ แล้วก็แพ็คกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทกันเลยค่ะ เราก็ได้ซอสนะคะแบล็คเบอรี่นะคะสำหรับคนลดน้ำหนัก เพื่อที่จะไปแต่งหน้าเค้กอีกหลายๆเค้กกันเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ วิธีทำแสนง่ายค่ะสำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap หวังว่าคงเป็นเมนูไอเดียดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ